เราทุกคนต่างมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเดินทางมาใช้ชีวิต บน ดาวเคราะห์ดวงนี้ โลกคือทางเลือกเสรี ที่จะทำให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาส เรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ และ การเรียนรู้ชีวิตคือการ ฝ่าฟันบทเรียน หรือแบบฝึกหัดซึ่งโลกหยิบยื่นให้เรา และการเดินทางครั้งสำคัญนี้ คือการค้นพบ mission หรือภารกิจ ที่ยิ่งใหญ่ ที่เราทุกคน จะต้องเตรียมพร้อม ที่จะก้าวข้าม สิ่งที่เราเผชิญอยู่ไปสู่เป้าหมายปลายทาง พร้อมที่จะ ใช้ชีวิตอย่าง คุ้มค่าที่สุดบนโลกใบนี้ นี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุดของพวกเราทุกคนในยุค New Normal ในยุคของการเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึก ที่ทรงพลังที่สุด มันคือ Super Tuning การจูนตัวเองกับรหัสลับของชีวิต ผ่านจิตใต้สำนึกและความรู้สึกที่ทรงพลังในระดับของจักรวาล มันเป็น ช่วงเวลาสำคัญของโลกใหม่ ที่เราทุกคนจะต้องปลุกจิตสำนึกหรือดวงวิญญาณ ให้บรรลุถึงความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ เพื่อจะทำให้เรา ใช้ชีวิตอย่างงดงามบนโลกใบนี้ ด้วยการบรรลุถึงภารกิจ ที่เราปรารถนาด้วยการลงมือทำนี่คือภารกิจที่ใหญ่ที่สุดของการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ที่เราเรียกว่า Super Tuning ปฏิบัติการลับสุดยอดของการปลดล็อกชีวิต สู่ความสำเร็จ ที่เราปรารถนาสู่กระบวนการแห่งการเปลี่ยนผ่านของโลกยุคใหม่ ที่ทำให้มนุษย์ทุกคน สามารถลิขิตชีวิตของตัวเองได้อย่างง่ายดาย และนี่คือกระบวนการแห่งการปฏิวัติชีวิต ในโลกยุคใหม่ Super Tuning ที่พวกเราทุกคน จะได้เรียนรู้ภารกิจที่แท้จริงของเราด้วยตัวเอง อย่าง แท้จริง